เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กระผมชื่อนายสันติราช เลิกการ รหัส หกศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ห้าหนึ่ง คณะครุศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย วันนี้จะมานำเสนอ VDO ในรายวิชาการจัดการชั้นเรียนยุคดิจิทัล เนื้อหาที่จะใช้อธิบายในวันนี้ก็คือ การเลือกสื่อของเล่นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับ ครับ โดยเนื้อหาที่จะมาอธิบายในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของข้อดีข้อเสียของของเล่นสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับ และวิธีการเลือกของเล่นที่ถูกต้องสำหรับเด็กปฐมวัย ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับหัวข้อแรกในเรื่องของข้อดีข้อเสียของการเลือกของเล่นกันเลยนะครับ ข้อดีของของเล่นคือช่วยในการกระตุ้นประสาทสัมผัส และสามารถพัฒนาการร่างกายทั้งสี่ด้านให้ไปพร้อมๆกันในทุกๆด้านนะครับ ส่วนข้อเสียของของเล่นก็คือ ถ้าเราเลือกของเล่นที่ไม่ดีก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเด็กนะครับ และสามารถทำให้เกิดอันตรายกับเด็กได้ ต่อไปนะครับเป็นเทคนิคการเลือกของเล่นที่ถูกต้องสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับ การเลือกของเล่นให้ปลอดภัยต้องทำดังนี้นะครับ หนึ่ง อ่านฉลาก เพื่อมั่นใจว่าของเล่นเหมาะสมกับอายุของเด็กหรือไม่ สอง ตรวจสอบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นมุมหรือขอบว่ามีส่วนที่คมหรือไม่ สาม หลีกเลี่ยงของที่จะทำให้เกิดการสำลักนะครับ เช่น ลูกปัดควรให้กับเด็กโตไม่ใช่เด็กเล็กนะครับ สี่ ของเล่นที่มีเสียงควรไม่มีเสียงดังเกินไปนะครับ ครับ และนี่นะครับก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ใช้ในการเลือกของเล่นให้ปลอดภัยกับเด็กนะครับ วันนี้กับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ